อะไรพ่อ
ไปไหน
ปลาช่อนทะเลเหรอนี่
อุ้ยเพียบเลย
นี่
มันเข้าข้างหินนี่นี่นี่แล้วอ๋อ
เออนี่นี่นี่ตอนนี่นี่ตอนนี่นะนี่เห็นไหม
เห็นแล้ว อุ้ยปลา
อ๋อปลาตีน
ฮะใช่เหรอ
มาตีนทะเลนะ
นี่ปลาตีนเนี่ย
เฮ้ยตีนทะเล
ตีนทะเลของแท้
เฮ้ยขอดูใกล้ๆหน่อยเนี่ยโอ้ปลาตีนทะเลทุกคนนี่
เอาดึง เราจะทำการจับตีนทะเลครับ
อยากเห็นใกล้ๆนะ
นี่โอ้โหตัวใหญ่เลยแชมป์แชมป์แม่แม่นี่
อู้อู้ เห็นแล้ว
เลย
เห็นไหมถ้าเขาหลุดมาทางไหนก็เราตีขึ้นฝั่งนะ แชมป์เอาเอาหลังโขดเออดันมันไปหลังโขดก่อนเออ
อุ้ย
เฮ้ยไปไหนอะ
ลงน้ำไปแล้วมั้งพ่อข้างหลังอะข้างหลังพ่อ
ลงน้ำ
ดูที่
ปูหินเหรอ เอ้านี่ปูหินนี่เหรอเนี่ยถ้าเราไม่ถ้าไม่จับตัวมันมันจะเดินนะนะ
แป๊บนึง อ่ะฮะ
ถ้าเราจับตัวมันมันจะแข็ง
ปูหินเหรอ
อืมนี่
อ๋อนี่เหรอ
ถ้าบ้านเราเรียกปูหินทะเลนะ
ก็คือถ้าเราจับเขาเนี่ยเขาจะเก็บแขนเก็บขาแบบนี้ อ๋อเก็บ
<laughs>
เขาเรียกว่าเก็บคองอเข่า
หมดเลยอย่างนี้ เก็บคองอเข่านะโอ้โหธรรมชาติที่น่ารักนะ
นะ
ฉันบอกเลย
ทุกคนครับมีใครมองออกบ้างครับว่ามีตัวอะไรอยู่บ้างในภาพนี้ฮะ
อะไรอ่ะดูไม่ออก
ดูฮะ นี่ตรงนี้มาเนี่ยตรงนี้
นะ
นี่นี่
รอดแชมป์ไม่ได้ฮะ
ตรงนี้
ไม่มีไม่เห็นมีอะไร
นี่ก็หินเลยเนี่ย
มันก็คือปู
อะไรอ่ะ ใช่เหรอ
ใช่ เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยสวยว่ะ
มันกบตัวอยู่ในใจ
สวยว่ะตัวนี้
ก็สีดำๆสวยดีแต่ไม่รู้ปูอะไร
อุ้ยกล้ามกล้ามเหมือนปูที่เราไปนึ่งเลย
เออปูอะไรอ่ะน่ารักจังเลย
เฮ้ยเดินเขาเดินทำไมอ่อนแอวะเดินไม่มีความเร็วเลย
เดิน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  หนักกล้าม
นี่จะให้ดูความเร็วของปูที่นี่นะไม่มีความเร็วเลย
เอามาว่าเน้นแอบเลยประมาณนั้นแบบ
งับงับงับ
ค่อยๆค่อยๆไปเออค่อยๆไปแบบ
งับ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 เลย
เนียนๆอ่ะไปแบบเนียนๆอ่ะ
โอ้น่ารักอ่ะอะดึงอะดึงอะดึง
นี่เร็วของเขาเนี่ยเห็นไหม
นี่เร็วสุดแล้วเหรอนี่นี่คือพยาโอ้ปั่นปั่นใหญ่ปั่นใหญ่
เออ
ดูเดินดิ
เฮ้ยความเร็วเลยเลย
หนักกล้ามกล้ามใหญ่ทั้งสองกล้ามเลยนะ
เออ หนักกล้ามหรือเปล่า
นี่นี่ก็นี่ก็เพิ่งจะเห็นนะว่าปูตัวนี้วิ่งไม่เร็ว ปับ
มาแล้ว
กล้ามสีดำใช่ปะ โอเคนะฮะ
แอบแล้วนะ
แต่ตอนเนี้ยอยากเห็นปูวิ่งเร็วป่ะ
อะไร
นี่เขาอยู่ตรงนี้นี่
ปูสไปเดอร์แมนนะไม่ใช่ปูดำนะฮะปูสไปเดอร์แมน
นี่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  นี่อย่างเร็วนะจะเปรียบเทียบให้ดูนะ
เห็นปูแล้วตอนนี้แต่ตอนนี้แบตจะหมดแล้วนะแบตกล้องจะหมดแล้วนะ
มามาลองสุ่มเสี่ยงกันนะว่าจะได้ไหม ก่อนที่แบตจะหมดเนี่ยเฮ้ยปีน
นี่นี่
เฮ้ยเห็นแล้ว นี่ไง
เอาพ่อคว้าเราอะได้ป่ะทำได้ป่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยป่ะ
เอ้ย นี่คือปูที่เราจับกันอยู่เป็นนาน
มัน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 เบามากเหมือนไม่ได้เหมือนจับอากาศอยู่อะเออ
โอ
ขาเขามีขนด้วยนะ
้ หน้าตาหล่อเหลาเอาการนะดูดิ แกล้งปูนะ
เออ
เออ
ต้องมันหนีบปาก
มันก็เหมือนแมงมุมจริงๆอะดูขามันดิ
ไหนอะ
ถึงว่ามันปีนได้อะดูขามัน
ซูมอยู่นะ มีขนใช่ไหม
อือฮึดูความเร็วนะทุกคนเอาแล้วนะ
แหวนยังนึก
ยังพร้อมนะหนึ่งสอง
อ้าว เดี๋ยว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 
อ่าไปแล้ว โอเคนะครับจบแล้วนะครับผมก็หมดยัง
ฮะ
หมดยัง
จะถ่ายต่อป่ะจะหาให้ต่อเนี่ย
โอ้ไม่เอาแล้ว
เยอะนะตื่นเต้นเยอะ
พ่อก็ไปหาตัวอะไรแปลกๆมาเนาะ ฮะ
เฮ้ยของมันเยอะนะ
สรรหามันจัง
ปัญหาจ้ะ
สรรหาจัง
นานๆจะได้เห็นนี่ขุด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 
จริงน่ารักเชียว ลงแล้ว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 
ดูขาหลังคุณดิ
ดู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 แอบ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 
หายหาย
หมาเลย
แอบแล้วก็เหลือแต่ลูกตาใช่ไหม
นี่วิชาดำดินนี่หว่า
ดูดิดำดินจริงเนี่ยดูดิ
นี่เรียนจากไหนเนี่ย
เออเอาดิเอาดิ
อ่ะดูว่าจะหายไปเนี่ยอ่ะ
น่ะอยู่แค่นั้นเหรอ
อ่ะ
นี่ไอหายใจยังไง
อ๋อ อ่าไปแล้ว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 
ไปไหนต่อ
บาย
มา
จริงดิ
ปริง
มิดมิดพอดี
แค่นี้พอดีนะ
มาดูนี่กิ่งไม้เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันมีขนขนน่ะ
ไปไงดิ
ไออันที่แล้วที่ตัวใหญ่ๆมันไม่มีไง
คนละตัว
คนละแบบเหรอ
เออ
อันนี้ปิงตัวนี้
อีอันนี้มันดูดดูดิดูมันดูดดิ
เฮ้ย
ดูมันดูดดิ
ปิงตัวนี้มันชื่ออะไรอ่ะ
ดูมันเกาะเอ้ยอ่ะ
โอ้
อืมมีอะไรเนี่ย
มันก้อนอื้ออะ แล้วขนมันหายไปไหนอะ
อ๋อไม่อยู่ใต้น้ำแล้วเหมือนมันแต่นี่ป่ะ ใช่ดูดิ
เหมือนมีขนเลยอะแต่จริงๆถ้าถ้าถ้าเราเจอเนี่ยเราไม่ควรจับจับสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ
ไม่
เผื่อมีพิษไง
อ่ะเราก็ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะทุกคนถ้าไปจริงๆเราก็อย่าไป
อันนี้คุณพ่อเขาไม่กลัวอะไรเลยนะคะ
ไม่คือเราก็ระวังนิดนึงเราก็อย่าไปจับเล่นอะไรแบบนี้นะอันนี้คือว่าเรา เอามาให้ดูเฉยๆนะ
พออยู่ใต้น้ำเหมือนมีขนขึ้นมาเลยนะ
ไปกลับห้อง
ไปดีกว่าทุกคนแต่ว่าปิงตรงนู้นน่ากลัวนะตรงนี้เออ
อันนี้ขนลุกนะ
ไม่ไหว
ตรงนู้นก็น่ากลัวแล้ว
ไปดีกว่า